สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ ฮ้อท ท้อป ปิค กับผมจอมเพชรประดับนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นั้นการเดินทางหรือว่าการใช้รถใช้ถนนรวมทั้งการเดินทางขนส่งการท่องเที่ยวก็จะเรียกว่าเป็นการใช้กันมากหรือเป็นจุดสูงสุดของการเดินทางการท่องเที่ยวก็ว่าได้นะครับแต่เนื่องด้วยค่าน้ำมันหรือว่าเรื่องของราคาน้ำมันที่เพิ่มสูงขึ้นค่าครองชีพที่มากขึ้นรวมทั้งค่าแรงขั้นต่ำที่จะเริ่มต้น1 เมษายนนี้เป็นต้นไปนั้นก็ทำให้เป็นภาระของผู้เดินทางด้วยเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ประกอบการรถโดยสารประจำทางขนาดเล็กหรือว่ารถ2แถวก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันเพราะว่า ค่าโดยสารของรถ2แถวโดยส่วนใหญ่นั้นก็ยังมีราคาที่ถูกอยู่นะครับทำให้เมื่อช่วงวันที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมานะครับทาง ชมรมผู้ประกอบการรถ2แถวขนาดเล็กหรือรถประจำทางที่เป็นรถ2แถวขนาดเล็กนั้นก็ได้เดินทางเข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเพื่อที่จะขอให้มีการปรับขึ้นค่าโดยสาร รถ2แถวนะครับซึ่งเรื่องนี้ทางคณะกรรมการการขนส่งทางบกกลางก็จะมีการพิจารณาเรื่องนี้อีกครั้งในวันที่ 25 เมษายนนี้นะครับซึ่งเรื่องนี้นำมาซึ่งการเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ประกอบการรถ2แถวด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าความเดือดร้อนของผู้ประกอบการรถ2แถวเป็นอย่างไรนะครับรายการ ฮ้อท ท้อป ปิค วันนี้จะพูดคุยกับคุณฉัตรชัยผู้อารีนะครับเป็นประธานชมรมผู้ประกอบการรถ2แถวประจำทางหมวด 4 หรือว่ารถเล็กนะครับของเอกชนในเขตกรุงเทพมหานครสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะครับได้คุยกับทางกระทรวงคมนาคมแล้วและบอกเหตุผลอย่างไรสำหรับการที่จะขอขึ้นค่าโดยสารสำหรับรถ ประจำทางขนาดเล็กหรือว่าเรียกรถสองแถวเนี่ยนะครับ
ครับคือราคาค่าโดยสารณปัจจุบันนี้นะครับที่กำหนดไว้แต่เดิมตั้งแต่ปี 2551 เมื่อเดือนธันวาคมเนี่ย
ครับ
5.50 บาทแล้วก็คงราคานี้จนกระทั่งมาถึงปัจจุบันขณะนั้นน้ำมันราคาลิตรละ 19 บาท 34 สตางค์
ครับ
ปัจจุบันได้ขึ้นไปถึง 32 บาท 33 สตางค์เนี่ยก็ยังไม่มีการปรับค่าโดยสาร
ครับ
ก็เลยทำให้เราแบกภาระของเรื่องต้นทุนของน้ำมันดีเซล
ครับ
นะครับประกอบกับตอนนี้ ทางเศรษฐกิจภาวะมันก็สูงขึ้นค่าครองชีพสูงขึ้น
ครับ
นะครับมันก็เป็นปัจจัยที่จะต้องปรับค่าโดยสารเพราะในการปรับค่าโดยสารที่ผ่านมาเนี่ย คณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกกลางจะดูปัจจัยด้วย 2-3 ตัวก็คือเรื่อง
ครับ
ราคาน้ำมันเรื่องภาวะเศรษฐกิจแล้วก็มีการปรับค่าจ้างปรับเงินเดือนขั้นต่ำเพราะนั้นตอนนี้องค์ประกอบทุกอย่างมันครบหมดแล้วก็เป็นเหตุผลที่เรามายื่นขอปรับค่าโดยสารครับ
ครับ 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 5.50 บาทนี่ เรามีการกำหนดราคานี้ตั้งแต่ปี 2551 ใช่ไหมครับ
คือเรา
กำหนดโดย
โดยคณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกกลางซึ่งเป็นคณะกรรมการที่ภาครัฐจัดตั้งขึ้นตามกฎหมาย
ครับ ครับ
และเป็นคณะกรรมการฝ่ายเดียวนะครับไม่ได้มีภาคตัวแทนของประชาชนและก็ของผู้ประกอบการไปร่วมเป็นกรรมการด้วย
ครับ ครับทีนี้ 5.50 บาทนี่เราคิดจากระยะทางไหมครับในเขตกรุงเทพเนี่ยคือ กี่กิโลหรือว่าความ เรียกอะไรฮะจำนวนของระยะทางการวิ่งเนี่ยมันเท่าไหร่ถึงกำหนดออกมาเป็น5.50 บาท
จะเป็นรายบุคคลจะระยะทางแต่ละเส้นทางระยะทางไม่เท่ากันแต่ก็เป็นค่าโดยสารคนละจะ5กิโล10กิโล20กิโลก็คนละ
คนละ
5 บาท 50ครับผม
5.50 บาท อ๋ออันนี้ตั้งแต่ปี 2551 ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ทีนี้วันนี้เนี่ยคณะกรรมการขนส่งทางบกกลางได้มีการพิจารณาด้วยไหมครับวันที่ 26
คือเมื่อวันที่ 21 เนี่ยคณะกรรมการได้พิจารณามาแล้วครั้งหนึ่งก็ยังไม่ให้ปรับโดยจะขอดูข้อมูลต้นทุนก่อนแล้วจะไปปรับค่าโดยสารอีกทีหนึ่งพิจารณาปรับอีกทีหนึ่งว่าจะให้ปรับไม่ให้ปรับเนี่ยในวันที่
ครับ
25 เมษายน
อืม
นะครับวันนี้ก็เลยเรามายื่นหนังสือทวงสิทธิ์
อืม ครับ
แล้วขอความเป็นธรรม
นั่นหมายถึงว่ายังไม่ได้คำตอบอยู่ดี
ยังไม่ได้คำตอบ
ต้องรอ 25 เมษายน
ต้องรอ 25 เมษายนนะครับแต่จากการส่งสัญญาณของท่านรัฐมนตรีช่วย
ครับ ครับ
ท่านชัชชาติท่านก็บอกว่าต้องมีการปรับแน่
อืม
แต่จะปรับเท่าไหร่เท่านั้นแหละแต่ปัญหาว่านับจากวันนี้ไปจนทั้งถึงวันที่
ครับ
25 เมษายนเนี่ย
ครับ
ความเสียหายที่เกิดขึ้นมันเกิดความเสียหายขึ้นทุกวันมันรอไม่ได้
อืม
เพราะทุกวันเนี่ยเราต้องซื้อน้ำมันในราคาที่สูง
ครับ
เท่ากับประชาชนทั่วไปอยู่
อืม
นะครับขณะที่รายได้มันก็ต่ำ
อืม
นะครับวันหนึ่งเนี่ยเราจะมีผู้โดยสารขึ้นรถเราประมาณสัก200 คน200 กว่าคนเท่านั้นเอง
อืม
คิดแล้วเฉลี่ยรายได้วันหนึ่งก็ประมาณ 1,300 1,400 1,500 ขณะที่เราต้องจ่ายเป็นต้นทุนค่าน้ำมันเนี่ยจากเดิม600กว่าบาทเนี่ยเป็นประมาณ
ครับ
1,000 บาท ส่วนหนึ่งก็ไปค่าน้ำมันแหละ
อืม
แล้วเหลืออีก300-400 300-400เนี่ยใน 300-400มันมีค่างวดรถ
ครับ
เดือนละ 12,000วันละ400นะครับค่าซ่อมบำรุง
อืม อืม ครับ
นะครับค่าต้นทุนคงที่อย่างเช่นค่า เบี้ยประกันนะครับค่าภาษี
ครับ
ค่าเช่าสำนักงานอะไรออฟฟิศเนี่ย
อืม
อีกวันละ100กว่าบาท
อืม
แล้วคนขับก็ต้องมีค่าแรงค่าจ้างค่าตัวเขา
ครับ
300 บาทจะแบ่งกันยังไง นี่แหละคือปัญหา
ครับ
วันนี้เราก็เลยไปยื่นหนังสือขอให้ทางภาครัฐช่วยเหลือเรา
ครับ
โอเคยังไม่ปรับไม่เป็นไร ชดเชยส่วนต่างราคาน้ำมันมา
อืม
เราจะได้เงินตรงนั้นเฉลี่ยแล้วคันหนึ่งประมาณ300 บาทเนี่ย
คำว่า
เอาเงินตรงนั้นน่ะ
อ่า
มาช่วยเหลือตัวเราก่อน
ครับชดเชยส่วนต่างราคาน้ำมันเป็นยังไงฮะหมายถึงว่าให้รัฐช่วยส่วนไหนจ่ายค่าน้ำมันให้เหรอยังไง
ก็คือ ค่าโดยสาร5.50 บาท
ครับ
นะครับมันเป็นราคานี้มาตั้งแต่ปี 2551 ตอนนั้นน้ำมัน19
ครับ
บาท 34 สตางค์
อ๋อ
ปัจจุบัน32 บาท 33 สตางค์
ครับ
เอา32 บาท 33 สตางค์ตั้งลบด้วย
อืมอ๋อ
19.34 ออกมา12 บาท 99 สตางค์ต่อลิตร
ครับ
รัฐบาลชดเชยมานะครับแต่ว่าวันหนึ่งรถสองแถวเราเฉลี่ยทั้งกรุงเทพใช้น้ำมันเฉลี่ยแล้วโดยเฉลี่ยเนี่ยครับ
อา ครับ
อยู่ที่คันละประมาณ 25 ลิตรต่อคันต่อวัน
ครับ
เอา 25 ลิตรคูณเข้าไป
อืม
จะได้คันหนึ่ง300 บาทรัฐบาลชดเชยมา
ครับ
แล้วเราก็จะวิ่งในราคานี้ได้แต่ถ้าไม่ชดเชยนี่แหละปัญหาเกิดขึ้น ปัญหาเกิดยังไงเพราะว่ารถสองแถวส่วนใหญ่เอกชนเนี่ยเราเป็นรถใหม่ๆ
ครับ
เช่าซื้อมามีภาระผ่อนชำระกับไฟแนนซ์เนี่ย เดือนละ 12,000 แล้วไฟแนนซ์เขาไม่มารอความเสียหายนานๆหรอก
อืม อืม
ค้างชำระเกิน2งวดติดต่อกันเขาก็จะส่งเจ้าที่มายึด
ครับ ครับ
และถ้าเจ้าที่มายึดเรา ถามว่ารถที่ไหนจะมีวิ่งบริการประชาชน
อืม
นี่คือปัญหาที่ภาครัฐจะต้องช่วยเรา
อืม ครับทีนี้ก่อนที่จะถึง เรื่องของค่าชดเชยส่วนต่างของราคาน้ำมันหรือค่าน้ำมันเนี่ย
ครับ
มันจะต้องก่อนวันที่25เมษายนจะไม่ได้คำตอบหรือยังไงฮะ
ต้องวันที่4นี้แล้วครับ
4เมษา
ขอไปต้องวันพุธนี้แหละเพราะวันพุธนี้ท่านรัฐมนตรีชาติชาตินัดผมให้ไปคุยกันเรื่องตรงนี้ว่าจะชดเชยยังไง
วัน อืม ครับ อืม
จะช่วยเหลือกันยังไง
อืมครับคืออันนี้ต้องได้คำตอบก่อน25เมษายน
ต้องก่อนครับไม่งั้นตายคาที่ครับ
อ่า ครับครับทีนี้นอกเหนือจากเรื่องข้อเสนอในการเรื่องของราคาค่าโดยสารแล้วมีข้อเสนอหรือมีข้อเรียกร้องอื่นๆด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ในการที่จะดูแลเรื่องของผู้ประกอบการรถโดยสารประจำทางขนาดเล็กอะไรบ้างครับ
ครับก็มีครับเพราะว่า รถโดยสารเราเนี่ยนะครับเรามีเงื่อนไขเราเป็นรถโดยสารประจำทางเนี่ยหนึ่งเราจะต้องวิ่งตามเงื่อนไขจำนวนเที่ยววันหนึ่งต้องได้เที่ยวตามที่กำหนดอย่างเช่นวันหนึ่ง50เที่ยว
ครับ
ก็ต้องได้50เที่ยวรถที่ใช้ในบริการเส้นทางสมมุติว่าเส้นทางนี้กำหนดให้รถ10คันก็ต้องวิ่งให้ครบ10คันจะต่ำกว่านั้นไม่ได้
อือฮึ
ถ้าต่ำกว่าเนี่ยโดนปรับและอาจถูกเพิกถอนใบอนุญาต
ครับ
นะครับแต่ว่าในขณะที่มันมีรถเถื่อนมากมายเลยทั้งรถสี่ล้อเล็กรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างเราจะเห็นทะเบียนยโสธรสุรินทร์มาวิ่งในกรุงเทพต้องเยอะนะครับรวมทั้งมอเตอร์ไซค์ที่เป็นป้ายขาวก็ไม่มีสิทธิ์จะวิ่งรถสี่ล้อเล็กที่คุณจะต้องไปวิ่งเหมาแบบแท็กซี่
ครับ อืม ครับ
นะครับบรรทุกของพร้อมกับผู้โดยสารคุณก็มาตั้งคิวแบบรถประจำทางเก็บค่าโดยสารเป็นรายบุคคล
อืม
ก็วิ่งกันด่าเดือนทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เรียกร้องว่าให้เข้มงวดทั้งตำรวจทั้งขนส่งเข้มงวดในการปราบปรามและจับกุมรถเหล่านี้
อืม ครับ อืม
นะครับเพราะว่าไม่งั้นรถพวกนี้ส่วนหนึ่งมาแย่งรายได้เราไปหลายเปอร์เซ็นต์ทีเดียว
ครับ
แล้วก็มีนโยบายภาครัฐเนี่ยมองแต่ประชาชน นะครับผู้ประกอบการขนส่งเนี่ยเรามาลงทุนแทนรัฐ
ครับ
รัฐประหยัดเงินงบประมาณมหาศาลไม่ต้องไปจ้างบุคลากรไม่ต้องมาซื้อรถเองเราลงทุนแทน
อืม
นะครับรัฐบาลช่วยเหลือประชาชนโดยออกนโยบายรถคันแรก
ครับ
100,000 บาท เอานโยบายนั้นมาใช้กับรถพวกเราบ้าง
อืม
รถสองแถวที่เรามีอยู่บางคัน20 ปีบางคัน 30 ปีเนี่ยนะครับทั้งประเทศก็มีอยู่ประมาณ
อืม ครับ
80% ที่เป็นรถเก่านะ
ครับ
เอาโอเคเอานโยบายนี้มาใช้ถ้าเราซื้อรถคันใหม่มาแทนคันเก่าก็ช่วยเหลือเราแต่ผมขอไป 150,000 บาทเพราะ
ครับ
100,000 มาช่วยเหลือเรื่องเงินดาวอีก 50,000 บาทคือมาใช้จ่ายทำหลังคาเป็นแบบเบาะโซฟาและสแตนเลส
อืมครับ แต่เงื่อนไขของรถคันแรกจะต้องเป็นคนที่ยังไม่มีรถมาก่อนหมายถึงว่าเพิ่งมามีคันแรกแต่
ก็ เป็นคนที่มีรถอยู่แล้วแต่เราต้องการเอารถคันใหม่มาแทนคันเก่าซึ่งมันหมดอายุใช้งานแล้ว
ก็ต้อง ก็ไม่อยู่ในเงื่อนไขของรถคันแรกสิถ้าอย่างนั้น
ก็คือเราไม่ มาพูดว่ารถคันแรกแปลว่าถ้าผู้ประกอบการต้องการเปลี่ยนรถคันใหม่แทนคันเก่า
อ๋อ อ๋อ ครับก็ขอให้ไปอยู่ในเงื่อนไขของโครงการไอ้รถคันแรกนี้ด้วย
อยู่ในข่ายนี้ ครับผมลักษณะโครงการเป็นล้อกันคล้ายๆกันคล้ายกันใช่ครับ
อ๋อ ลักษณะคล้ายๆแบบนั้น แต่ว่าประเด็นเรื่องของการที่มีรถเถื่อนเข้ามาวิ่งในสายเนี่ยในแง่ของผู้บริโภคมันก็ถือว่าทำให้มีทางเลือกมากขึ้นแต่ว่าใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่แต่
แต่ว่ารถสองแถวมันจะรับไหวเหรอครับเพราะว่าในเส้นทางหนึ่งมันอาจจะมีคนที่มากขึ้นหรือยังไง
มันอย่างนี้ครับคือคนเราเนี่ยเราอยู่ในระบอบประชาธิปไตย
ครับ
ในขณะที่เรามีสิทธิแต่เราก็มีหน้าที่
อือฮึ
ใช่ไหมครับเรามีสิทธินะครับหน้าที่ จริงอยู่การประกอบอาชีพขับรถและคนโดยสารเนี่ยเราไม่พูดถึงว่ารถถูกหรือรถผิดนะ
ครับ
มันก็เป็นอาชีพที่สุจริตไม่ได้ไปปล้นไปฆ่าใครเขาแต่สิ่งที่คุณกระทำเนี่ย มาไปรบกวนสิทธิของคนอื่นเปล่าไปรบกวนสิทธิของคนที่เขามีอยู่แล้วหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะประกอบอาชีพนี้
ครับ
คุณต้องมาดำเนินการอยู่ในกรอบที่เราดำเนินการ
อืม ครับ
นะครับอย่างเช่นว่ามาขอเข้าร่วมหรืออะไรแล้วแต่คุณเล่นเอารถมอเตอร์ไซค์มาคันหนึ่งเนี่ย
อืม อืม
ลงทุนก็น้อยแล้วความรับผิดชอบอยู่ตรงไหน
อืม
ผมถามว่าทุกวันนี้หน่วยงานรัฐหน่วยงานใดที่เป็นกำกับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างเรื่องราคา
ครับ อืม
ปัจจุบันนี้วิ่งระยะใกล้ๆเนี่ย ขั้นต่ำ10 บาท
อืม
ในขณะที่รถท้องแถว5.50 บาท
อืม
ความปลอดภัย 0% คือมันไม่มี
อืม
นะครับแล้ววันดีคืนดีก็มีข่าวเรื่องลวนลามผู้โดยสาร
กรณีรถสองแถวใช่ไหมฮะ ครับ อ่าฮะ
หรืออย่างรถสี่ล้อเล็กเนี่ย
อืม
คุณก็มาต้นทุนก็ต่ำ
ครับ
แล้วมาลงทุนแย่งเราแบบเนี้ย
รถสี่ล้อเล็กคือรถอะไรฮะ
รถกระป๋อรถซูบารุไงครับ
อ๋อครับ
คือรถเหล่านี้เป็นรถที่นอกระบบ
อืม
แล้วมันทำให้ระบบการขนส่งเสียหาย
ครับครับ
นะครับ
ถ้างั้นถ้าถามว่าคู่แข่งของรถสองแถวที่แบบเป็นรถเถื่อนที่ทำความเดือดร้อนให้กับ รถสองแถวมากที่สุดคือรถอะไรฮะ
สี่ล้อเล็ก
สี่ล้อเล็กเหรอฮะ
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้ไม่ได้ไม่ได้ผิดกฎหมายเลยใช่ไหมฮะไม่ถูก
มันไม่ถูกต้องที่จะนำมาวิ่งแบบเขาจดทะเบียนตามพรบรถยนต์ต้องมาวิ่งเหมาแบบรถแท็กซี่เพียงแต่บรรทุกเข่งกระบุงตะกร้าขึ้นรถไปด้วยแบบเราไปจ่ายตลาดมาเรามีของเยอะใช่ไหมครับเราก็แท็กซี่ก็มาอยากรับรถพวกนี้คือรถที่จะมาบริการตรงนี้ตามวัตถุประสงค์ของพรบรถยนต์ที่จดทะเบียนรถเหล่านี้มา
วิ่งแบบรถโดยสาร อ่า อ่าฮะ อ๋อ คล้ายๆรถตุ๊กๆป่ะไม่ใช่
ใช่ครับ
อ๋อแต่ว่าไม่ใช่เป็นสามล้อใช่ไหม
เป็นสี่ล้อ
มันก็คือสี่ล้อ
ใช่ครับ
อ่ะคือเรียกสี่ล้อเล็กอันนี้ก็เป็นคู่แข่งสำคัญเอาละครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามาคุยกันต่อครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทิฟฟี่แผงสีเขียว ทิฟฟี่
เธอเห็นท้องฟ้านั้นไหม ฉันเก็บเอาไว้ ให้เธอ และจะเป็นเช่นนั้นเสมอ ถนนสายนั้นที่ทอดยาว มีเรื่องราวของความเป็นจริง มีเงาไม้เอาไว้ ให้พักพิง มีให้เธอเอาไว้ ยามอ่อนล้า
เด็กหญิงคนหนึ่งที่ป่วยมานานนับปี แต่ยังคงไม่ หยุดสร้างกำลังใจให้ผู้คนผ่านบล็อกที่เธอสร้างขึ้น เครือข่ายคุณภาพ AIS 3G
ในปี 2011 ที่ผ่านมา AIS Serenade ได้จัด 3 ทริปพิเศษเยือนพม่า ลาว และอินเดีย พร้อมอาจารย์เผ่าทองทองเจือ กูรูประวัติศาสตร์ร่วมถ่ายทอดเรื่องราวและความรู้ตลอดการเดินทาง เริ่มต้นทริปแรก พม่า ปาฏิหาริย์แห่งศรัทธา เยือนย่างกุ้ง พุกาม มันเดเลย์ ชมมหาเจดีย์ชเวดากอง ล่องเรือชมสะพานไม้สักอูเบน และที่สุดของความศรัทธา กับทะเลเจดีย์กว่า 4,000 องค์ ต่อด้วยทริปที่ 2 หลวงพระบาง วิถีชีวิตแห่งมรดกโลก ที่เปิดวิหารพระม่าน ให้ลูกค้า AIS Serenade สักการะกันอย่างใกล้ชิด ร่วมพิธีบายศรีสู่ขวัญตามแบบลาวโบราณ และร่วมตักบาตรข้าวเหนียว ส่งท้ายปลายปีกับทริปอินเดียมนตราแห่งรัก เยือนเดลี อัครา ชัยปุระ ที่ให้ลูกค้า AIS Serenade ได้ชื่นชมอนุสรณ์ความรักอันยิ่งใหญ่ ทัชมาฮาล ชมพระตำหนักมาซัมมันวุส ชมความอลังการของอัคราฟอร์ต และสนุกกับการนั่งรถจี๊ปขึ้นชมพระราชวังแอมเบอร์ และเตรียมสัมผัสความ exclusive อีกครั้งกับมาลดีฟ สวรรค์แห่งรักนิรันดร์เดินทาง 14-16 พฤษภาคมนี้ ราคาพิเศษเพียง 30,000 บาทจาก 60,000 บาท ร่วมสนุกรับสิทธิ์เพียงโทรดอกจัน 1144 หรือ AIS Privilege Facebook Fanpage ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 มีนาคม 55 AIS Serenade ที่สุดแห่งประสบการณ์พิเศษเฉพาะคุณ
I know the things you'll say. You traveled for days to touch the places where she lay. She's going south. You see me now, wondering why you came around this
ดีว่าสคาเฟ่สาระบันเทิงเติมคาเฟอีนให้กับชีวิต ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาทาง Voice TV
ร่วมเดินทางเปิดโลกไปกับเรา ในรายการ Global Village รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปเปิดมุมมองใหม่ที่แตกต่าง ครอบคลุมถึงเทคโนโลยี ศิลปะวัฒนธรรมที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน มาพบกันได้ทุกวันเสาร์เวลา 9 โมงถึง 9 โมงครึ่งทาง Voice TV และทาง www.voicetv.co.th แล้วคุณจะได้รู้ว่าโลกใบนี้ของเรากว้างใหญ่กว่าที่คุณคิด
แขกรับเชิญในรายการ ฮ้อท ท้อป ปิค วันนี้นะครับพูดคุยกับคุณฉัตรชัยภู่อารีนะครับในฐานะประธานชมรมผู้ประกอบการรถโดยสารประจำทางหมวด 4 หรือว่ารถสองแถวหรือรถเล็กนะครับเอกชนในเขตกรุงเทพมหานครในการที่จะขอปรับขึ้นค่าโดยสารเนื่องจากเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของน้ำมันรวมทั้งเรื่องของค่าแรงที่เพิ่มมากขึ้นนะครับภาระของผู้ประกอบการรถสองแถวหรือรถโดยสารขนาดเล็กนั้นก็มีภาระค่อนข้างมากเหมือนกันแต่ว่าการขอปรับขึ้น ค่าโดยสารนั้นก็ยังไม่รับคำตอบที่ชัดเจนจากทางรัฐบาลในขณะนี้นะครับ ข้อเรียกร้องอื่นๆนอกเหนือจาก 2-3 ข้อที่ว่ามาแล้วเรื่องอะไรอีกครับที่ต้องการที่จะให้คุณภาพของการให้บริการของรถสองแถวในบ้านเรามีคุณภาพดีขึ้นรวมทั้งคุณภาพชีวิตของ คนขับรถด้วยหรือแม้แต่ธุรกิจอันนี้สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยทำอย่างไร
ครับเรื่องคุณภาพเนี่ยก็เสนอไปข้อหนึ่งเกี่ยวเรื่องเงินหาบริษัทเงินทุนจัดไฟแนนซ์นะครับโดยเอาสถาบันการเงินของรัฐเนี่ยมาจัดในดอกเบี้ยต่ำไม่เกินร้อยละบาทต่อปีแล้วการส่งชำระเนี่ยผ่อนชำระเนี่ยเดือนหนึ่งก็ไม่น่าควรเกิน 6,000 บาท
ครับ
จะกี่ปีก็บ้าไปนะครับมันจะได้รองรับกับโครงการเรื่องรถเปลี่ยนรถใหม่ที่เสนอไป
อืมครับ
นะครับเพราะว่าปัจจุบันสถาบันการเงินเนี่ยที่เราจัดไฟแนนซ์อยู่เนี่ยร้อยละ 13 ร้อยละ 15 ต่อปี
อืม
ซึ่งมันสูงแล้วมันหาได้ยาก
ครับ ครับ
แล้วก็เรื่องกำหนดทิศทาง เพราะทุกวันนี้ผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นหมวดไหนก็แล้วแต่เนี่ย ยังไม่รู้ว่าทิศทางวันข้างหน้าจะเป็นยังไง
ทิศทางในเรื่องอะไรฮะ
ทิศทางคือเรื่อง ทิศทางของการทำธุรกิจเรื่องรถโดยสารเพราะภาครัฐเองเนี่ยก็ไม่มีความชัดเจนว่าจะใช้อย่างไรอย่างเช่นเรื่อง
อ๋อครับ อืม
NGV เนี่ย
อือฮึอ๋อ
ก็เป็นแค่การส่งเสริมไปมาก็จะเป็นผูกมัดว่าจะต้องกำหนดค่าโดยสารจาก
ครับ
NGV
ครับ
ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยถ้าเรากำหนดทิศทางผู้ประกอบการทั้งหลายจะได้วางแนวทางได้ถูก
อือฮึ
นะครับแต่การกำหนดทิศทางเนี่ยมันก็เหมือนเข็มทิศนำทาง
อือฮึ
ก็มานั่งคุยกันทั้งภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ประชาชนที่ใช้บริการ
ครับ
มานั่งร่วมคิดกันว่าเราจะกำหนดแผนยังไงพอเวลาเปลี่ยนรัฐบาลเปลี่ยนรัฐมนตรีไม่ต้องมานั่งคุยกันใหม่เอาแผนนี่แหละดำเนินการตามแผนนี้ต่อไป
ครับครับในเรื่องของการควบคุม การขนส่งกลางหรือว่าควบคุมการขนส่งกลางไอ้คณะกรรมการที่ว่าเนี่ย
ครับ
มันมีเป็นหมวดหมวดใช่ไหมครับรถในบ้านเราเนี่ยอย่างกรณีรถสองแถวคือหมวด4จริงๆแล้วหมวด1หมวด2หมวด3หมวด4มันมีข้อแตกต่างกันยังไง
คือระบบรถโดยสารเนี่ยจะแบ่งเป็นทั้งหมด4หมวดนะครับหมวดหนึ่งคือรถที่วิ่งในเขตเทศบาลเมืองในกรุงเทพ
ครับ อืม
นะครับในกรุงเทพ
หมวดหนึ่งนี่เฉพาะกรุงเทพอย่างเดียวเหรอฮะ
ใน ต่างจังหวัดก็มีนะครับในเขตเทศบาลในกรุงเทพ
อ่าฮะอ๋อ คือเทศบาล
เทศบาลเมืองลพบุรีเทศบาลเมืองระยองเนี่ย
ครับ แล้วรถแบบนี้หน้าตาเป็นยังไงรถหมวดหนึ่งเนี่ย
จะมีรถ ก็จะเป็นทั้งแบบรถบัสขสมกและรถสองแถวก็มี
อ๋อแต่วิ่งในเทศบาลเท่านั้น
ในเขตเทศบาลนะครับอีกหมวดหนึ่งคือรถหมวด4 หมวด4ในกรุงเทพก็คือวิ่งถนนสายรอง
ครับ หมวด เดี๋ยวหมวดสองอ๋อหมวด
หมวด4ก่อน
อ๋อหมวดสี่ก่อนหนึ่งแล้วก็สี่
หมวด4 คือถนนสายรองนะครับตามต่อท่อซอยอย่างในกรุงเทพก็คือรถสองแถว
อ่าฮะ ครับ
ซึ่งมีรถสองแถวด้วยรถร้อนด้วยรถแอร์ด้วยและต่างจังหวัดก็จะมีรถ4เช่นว่าวิ่งจากตัวจังหวัดสุรินทร์
อ๋อ อ่าฮะ
ไปยัง อำเภอสังขะ นั่นก็เป็น
อยู่ในสุรินทร์ด้วยกัน
ในทุนนี้นั่นก็เป็นหมวด 4 นะครับ
อ่าครับ ก็คือรถสองแถวในต่างจังหวัดก็มีครับ
รถสองแถวด้วยกันนะครับแล้วทีนี้รถหมวด2 คือรถที่มีต้นทางจากกรุงเทพปลายทางคือต่างจังหวัดอย่างเช่นกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพอุบล
อืม
นั่นคือรถหมวด2 นะครับ
อืม ส่วนใหญ่รถหมวดสองนี่เป็นรถตู้เหรอฮะ
เป็นรถ บขส
อ๋อเป็นบขส
รถบขส แล้วก็รถร่วมบขสนะครับแล้วก็รถตู้ในเส้นทางระยะทางไม่เกิน300กิโล
อ่า ครับ อืม
นะครับ
ครับ
แล้วอีกประเภทหนึ่งคือรถหมวด 3 หมวด 3คือรถวิ่งระหว่างจังหวัดอย่างเช่นระยองเชียงใหม่
อือฮึหมวดสาม อือฮึ
นะครับอุบลขอนแก่น
อันนี้ก็เป็นพวกรถทัวร์อะไรเงี้ยเหรอฮะ
ก็เป็นรถบัสประจำทางเหมือนกัน เรียกว่ารถหมวด3คือรถวิ่งระหว่างจังหวัด
อ๋อ อ่าฮะ
ที่มีต้นทางปลายทางไม่ใช่กรุงเทพ
อืม
นะครับ
ครับแต่ว่าในส่วนของรถสองแถวเนี่ยก็ยังมี
คือรถหมวด 4 ในกรุงเทพ
รถหมวดสี่เนี่ยในอย่าง กรุงเทพเนี่ยมากที่สุดใช่ไหมฮะที่วิ่งกันอยู่เนี่ย
ก็จะมีอยู่ประมาณ 4,000 คันมากที่สุดในประเทศไทย
ประมาณสัก 4,000คัน ครับ
ครับผม
อ่าฮะแล้วก็4,000คันนี้เห็นว่ามีทั้งของเอกชนด้วย
มีเอกชนอยู่ประมาณ 2,000 คันแล้วที่เป็นรถร่วมขสมกอยู่ประมาณ
ครับ
2,000 คัน
อืมครับ
ครับ
แล้วอย่างกรณีของข้อแตกต่างระหว่างรถแต่ว่าราคาเหมือนกันใช่ไหมฮะ2 บาท5 บาท50
ราคาเท่ากันครับ ใช่ครับ
ฮะแต่ว่าความแตกต่างระหว่างรถร่วมขสมกกับรถของเอกชนที่เป็นรถสองแถวเนี่ยดูยังไง
ก็ดูที่ตาข้างรถถ้าเป็นรถร่วมขสมก ก็จะเป็นตัวรถสีเลือดหมูนะครับและมีเครื่องหมายเป็นรูป
อ๋อ
สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดเขียนว่ารถโดยสารขนาดเล็กร่วมบริการ
อันนี้คือขสมก
ขสมกแต่ถ้ารถเอกชนก็จะมีสีหลากหลายสีแดงสีขาวสีฟ้าอะไรแล้วแต่
ครับ อ่า ครับ
และที่ประตูข้างรถสองข้างจะมีตารูปเครื่องหมายของบริษัทและเขียนว่าบริษัทนั้นบริษัทนี้
อ่าฮะ
หรืออย่างเช่นบริษัทบัสซอยทรานสปอร์ตห้างหุ้นส่วนจำกัดอะไรก็ว่าไป
อ่า ครับแต่ว่าราคานี่
ครับ เท่ากันครับเพราะถือเป็นหมวดเดียวกัน
เท่ากันนะฮะ อ๋อครับ
หมวด 4ด้วยกัน
ครับปัญหาของผู้ประกอบการรถ ประจำทางขนาดเล็กตอนนี้คืออะไรฮะที่เป็นปัญหานอกเหนือเรื่องจากค่าเรื่องราคาที่อาจจะต้องปรับขึ้นแล้วเนี่ยนะฮะมีอะไรอีกที่เป็นปัญหาตอนนี้ครับ
ปัญหาตัวนี้ก็คือเราก็ต้องเอาความรู้สึกความคิดเห็นของผู้โดยสารมาสะท้อนก็คือเรื่องคุณภาพการบริการเราก็จะต้องมีการปรับให้ดีขึ้นแต่อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญคือคุณภาพชีวิตของเราเนี่ย
อืม
ซึ่งขาดการดูแลนะครับขาดการละเลยมานานจากภาครัฐ
ครับ
ยกตัวอย่างนะครับ ตอนเช้าเนี่ย คนที่ทำงานเนี่ยก็จะมีเวลาออกไม่เท่ากัน กลับบ้านก็เวลาออกไม่เท่ากันแต่อย่างน้อยสิ่งที่คนทำงานได้หรือคนที่ใช้บริการได้คือความสัมพันธ์ในครอบครัว
ครับ
นะครับแต่ของรถสองแถวเราเนี่ยเราวิ่งเที่ยวแรกออกตี 4แต่เราต้องออกจากบ้านตั้งแต่ตี 3
ครับ
เพื่อไปเอารถไปถึงรถแล้วไม่ใช่เราขึ้นรถสตาร์ทไปเลยเราจะต้องดูรอบรถก่อนว่ามีอะไรที่ผิดปกติตรวจดูหม้อน้ำดูอะไรต่างๆเนี่ยแล้วถึงจะนำรถออกไปวิ่งเวลาจะเลิกรถก็ตก
ครับ
4-5 ทุ่มบางทีกว่าจะถึงบ้านก็ตี
อืม
1ลูกหลับแล้ว
ครับ
ความสัมพันธ์ในครอบครัวไม่มี
อือฮึ
นะครับจะเจอหน้าลูกก็เฉพาะวันหยุดที่ตัวเองขอลาหยุดชั่วคราวเพื่อเข้าบ้าน
ครับ
และในยกตัวอย่างถ้าช่วงสงกรานต์เนี่ย ทุกคนก็อยากจะกลับบ้านไปต่างจังหวัดไปหาพ่อแม่หาญาติพี่น้องหาเพื่อนฝูงที่ต่างจังหวัด
ครับ
ถามว่าเคยท่านผู้โดยสารเคยมีความรู้สึกหรือเคยถามคนขับรถไหมว่า ไม่กลับบ้านมั้งหรือ
อือฮึ
ทำไมคนเหล่านี้ต้องมาบริการ
ครับ
รับท่านไปต่างจังหวัด
อืม
ในขณะนี้เขาก็มีครอบครัวพี่น้องอยู่ต่างจังหวัดเหมือนกันเขาก็อยากจะหยุดเหมือนกันแต่มันหยุดไม่ได้
ครับ อืม ก็ไปหยุดวันอื่นได้
วันอื่นแล้วถามว่าหยุดวันอื่นเนี่ยจะเจอใครบ้างนอกจากคนในครอบครัวเพื่อนฝูงก็ไม่เจอ
อืม ครับ
นะครับคนเราอะนะครับ ก็อยากจะใช้สิทธิ์เหมือนกันนะครับเพราะนั้นก็เลยอยากจะถามท่านผู้โดยสารว่าท่านเคยคิดถึงเขาบ้างไหม
อืม
ทำไมล่ะครับคุณอย่างเราทำงานเนี่ยเราทำงานรู้เวลาเราก็ได้โอทีใช่ไหมครับทำงานนอกเวลา
อืม ครับ
แต่คนเหล่านี้ค่าจ้างในทำงานเทศกาลเขาก็ได้เท่าเดิม
อืมครับ
คุณภาพชีวิตเขาอยู่ตรงไหนนะครับเพราะฉะนั้นค่าโดยสารเนี่ยที่เขาจะได้เพิ่มเนี่ย
อืม
ตรงส่วนนี้จะมาชดเชยสิ่งที่เขาต้องสูญเสียไป
อืม ครับ
นะครับ
นั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าข้อเรียกร้องนี้ได้ก็คือจาก5บาท50มาเป็นเท่าไหร่นะเราต้องการปรับ
ก็ตัวเลขที่เสนอไป8บาทแต่ตัวเลขในใจก็7บาท
อืมก็คือระหว่าง7บาท8บาทนะฮะที่ถ้าเกิดว่ามีการปรับขึ้นแล้วเนี่ยก็คือไม่เฉพาะในเขตกรุงเทพใช่ไหมฮะสองแถวทั่วประเทศก็จะขึ้นหมด
ครับผม ทั่วประเทศเนี่ยต่างจังหวัด
หมวด 4ทั้งหมด
หมด4นะครับไม่ว่าจะเป็นนนทบุรีสมุทรปราการ
ครับ
ตอนนี้เขามีคณะกรรมการของแต่ละจังหวัด เขากำหนดค่าโดยสารไป8บาท10บาทแล้ว
เอาแล้วฮะ
อย่างนนทบุรีเนี่ยถ้าเราข้ามไปจังหวัดนนท์นะครับเราก็จะพบว่ารถสองแถวค่าโดยสารเป็น7บาทก็มี8บาทก็มี 10บาท
อ๋อนั้นเขาจังหวัดเขาสามารถกำหนดได้เองเลยเหรอ
เขาถูก กำหนดได้เองมีแต่กรุงเทพนะที่ว่าต้องรอคณะกรรมการกลางกำหนดมันมีความลักหลั่นกันอยู่
อ๋อครับแล้วจังหวัดที่ขึ้นไป8บาทแล้ว7บาทแล้วมี ตอนนี้มี5บาท50อยู่เฉพาะกรุงเทพเหรอฮะ
ยัง กรุงเทพที่เดียวในประเทศไทย
อ๋อ
อย่างนครสวรรค์เนี่ย10บาท
ครับ ครับ
แต่เขาก็เรียกร้องขอเพิ่มเป็น11บาทอีก
อืม
แต่ขนาดกรุงเทพ5บาท50 มันมีความแตกต่างกันนะ
อืม เหตุผลที่
ทั้งที่
ครับ
ต้นทุนต่างๆก็เหมือนกัน
อืม
นะครับจำนวนผู้ใช้บริการต่างจังหวัดจะมากกว่าด้วยซ้ำเพราะรถเถื่อนมันไม่มี
อ๋อ
รถเถื่อนมีเฉพาะในกรุงเทพ
แต่คนในกรุงเทพน่าจะมากกว่านะความแออัดของผู้คน
เฉพาะรถถนนใหญ่ครับแต่ในซอยมันไม่ได้แตกต่างจากต่างจังหวัดเลย
อ๋อครับ
ครับ
อืมแต่ทำไมปล่อยให้กรุงเทพ5บาท50มาตั้งนานแล้วเราเกิดอะไรขึ้นฮะ
เพราะว่า อำนาจในการกำหนดค่าโดยสารไปอยู่ที่คณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกกลางความจริงน่าจะมีคณะกรรมการขึ้นมาเฉพาะชุดหนึ่งทำหน้าที่พิจารณาเรื่องค่าโดยสารโดยเฉพาะ
กรุงเทพ และโดยเฉพาะในกรุงเทพด้วย
ในกรุงเทพก็ควรจะเป็นเช่นนั้นและมี3ฝ่ายต่างจังหวัดเขาจะมีนายกอบจ
อืม ครับ
นะครับมีฝ่ายการเมืองเข้ามาร่วม
อืม
ตัวแทนของประชาชนมาเป็นคณะกรรมการด้วยแต่ของกรุงเทพมีแต่ข้าราชการของภาครัฐแล้วท่านเหล่านี้ท่านก็รู้เฉพาะด้าน
อืม อืม ครับ
นะครับท่านไม่มารู้หัวอกคนขับรถโดยสารว่าเป็นยังไง
อืม
ท่านไม่มารู้ข้อมูลต้นทุนจริง
อืม
เวลาจะขึ้นค่าโดยสารทีก็ต้องเอาตัวเลขมาแจ้งกันทีท่านก็รู้บ้างไม่รู้บ้าง
ครับ
มันถึงได้มีปัญหาเกิดขึ้นนะ
อ๋อแต่ว่าในต่างจังหวัดนี่จะมีตัวแทนของฝ่ายท้องถิ่น
ประชาชน ของถิ่นอยู่ด้วย
อ๋อแต่กรุงเทพนี่ไม่มีเลยราชการอย่างเดียว
ไม่ มีครับ
ในคณะกรรมการขนส่งทางบกกลางเนี่ยแหละฮะ
ไม่มี ครับครั้งนี้ผมก็เสนอไปให้ปรับเปลี่ยนโครงสร้างอำนาจของคณะกรรมการกลางเนี่ยโดยการเพิ่มตัวแทนภาคประชาชนซึ่งเป็นผู้ใช้บริการก็อาจจะมาจากสคบหรืออะไรก็แล้วแต่หรือมูลนิธิคุ้มครองผู้บริโภคเข้าไปแล้วก็มีตัวแทนผู้ประกอบการของแต่ละหมวดเข้าไปด้วยไปนั่งเป็นกรรมการเพื่อพิจารณาร่วมกันนะครับเพราะว่ามันจะได้เกิดความเป็นธรรมอย่างคณะกรรมการค่าจ้างเนี่ย
คือ ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ
ยังมาประกอบด้วย3ขาด้วย3 ฝ่าย
ใช่ครับ
ทำไมเรื่องค่าโดยสารเนี่ยทำไมจะทำไม่ได้ถ้าจะทำ
อืมอืมครับทีนี้ถ้าเกิดข้อเรียกร้องข้อเสนอไป 25 เมษายน ยังไม่มีคำตอบหรือว่าสุดท้ายก็ยังไม่ได้อีกครับ
ก็คงจะต้องพึ่ง
เกิดวางมาตรการกันยังไงต่อ
ก็ขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันว่าเรื่องการเอารถมาปิดถนนไม่มี
อ่า
นะครับไม่มีเพราะเราไม่อยากทำให้คนอื่นเดือดร้อน
ครับ ครับ
เราก็คงต้องพึ่งศาลปกครอง เพราะว่า
อ๋อ
ในเมื่อเรามาพึ่งอำนาจรัฐตามกรอบตามวิถีทางเนี่ยแล้วอำนาจรัฐไม่มองเห็นปัญหาที่เราเกิดขึ้นกับเราเนี่ย
ครับ อืม อืม
คงจะต้องใช้อำนาจศาลเพราะอำนาจศาลปัจจุบันเป็นอำนาจเดียวที่เราจะพึ่งได้
อืม ครับ อืมครับก็รอดูวันที่ 25 เมษายนนะครับว่าสุดท้ายจะปรับขึ้นได้หรือไม่ยังไง
ครับผม ครับ
วันนี้ขอบคุณมากครับที่ร่วมรายการขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดี
นี่คือทั้งหมดของรายการ Hot Topic ครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมคุณชัดชัยผู้อารีผมจอมเพชรประดับและทีมงานคืนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า